You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary, but you.
ปากแดงเลย
Freshie Station อ่าต่อไปเป็นร้าน Freshie Station อันนี้เป็นร้านอะไรครับ อ๋อ มีแบบทั้งสกัดเย็น
สูตรล้างสารพิษ
เอ อสูตร
สูตรล้างสารพิษ
สูตรล้างสารพิษ
สลาย
นะ มีสูตรกินแล้วสวยไหมแม่
อ่ะฮะ
มีค่ะ มีทุกสูตร
อ่าแม่บอกมีทุกสูตรเลยแล้วแต่ลูกค้าจะสรรหามาให้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพากินเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะไปที่ร้าน Freshie Station นะคะ ผลไม้สกัดเย็นแล้วก็ผลไม้ปั่นนะคะ มีหลายเมนูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาไปชมบีทรูทนะคะ สกัดเย็น น้ำบีทรูทสกัดเย็นนะคะ ที่ร้าน Freshie Station นะคะ ไปรับชมกันเลยจ้าและนี่คือหัวของบีทรูทนะคะ สำหรับบีทรูทนะคะ ก็มีด้วยกันหลายสายพันธุ์ มีลักษณะเป็นทรงกลมป้อมๆนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร เนื้อภายในจะอวบน้ำนะคะ แล้วก็เป็นสีแดงสดสีเลือดหมู หรือไม่ก็สีม่วงแดงสดใสเลยนะคะ หัวพืชเป็นราก จะสะสมอาหารอยู่ใต้ดินนะคะ ต้นกำเนิดของพืชชนิดนี้นะคะ ก็จะอยู่ทางยุโรปแถบเมดิเตอร์เรเนียน เอ่อ และที่จะปลูกในประเทศไทยของก็คือประเทศไทยของเราก็คือภาคเหนือนะคะ แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการของบีทรูทเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อย กรัม ให้คุณค่าทางโภชนาการให้พลังงาน สี่สิบสาม กิโลแคลอรี่นะคะ ประโยชน์ดีมากเลยนะคะสำหรับบีทรูทนะคะ ประโยชน์ของบีทรูทก็มีก็คือทำให้ระดับไตรกลีเซอไรด์ลดลงนะคะ ลดความเสี่ยงโรคตับ ทำให้ความดันเป็นปกตินะคะ คือประโยชน์ทางโภชนาการของบีทรูทนะคะ แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพนะคะ เพิ่มสมรรถที่สำคัญคือเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ กระตุ้นสมอง แก้อาการเมื่อยล้าอ่อนเพลียนะคะ ดูแลสุขภาพผิวให้ดีนะคะ สุขภาพผิวสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเราปอกบีทรูทออกมาก็จะเป็นลักษณะสีแดงสดใสสีเลือดหมูเลยนะคะ แดงแบบแบบแบบสดๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ และที่สำคัญนะคะโรคบีทรูทนี่ก็สามารถที่จะป้องกันโรคโลหิตจางนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้แก่กระดูกได้นะคะ เนี่ยถ้าเราผ่าครึ่งกลางนะคะ ตายแล้วเขียงเป็นสีแดงอีกต่างหากนะคะ ถ้าเราผ่าออกมาน่ะ ก็จะเป็นแบบสีสดใสนะคะ พอดีเป็นเขียงสีแดงก็เลยสีก็เลยเหมือนกันไปเลยนะคะ เราอันนี้คือเราเตรียมนะคะ เตรียมที่จะเอาบีทรูทนะคะไปปั่นนะคะ บีทรูทนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ ช่วยฟอกเลือด ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ทำให้เลือดไหลเวียนมากขึ้น จึงช่วยบำรุงสุขภาพให้แข็งแรงได้ในหลายด้านนะคะ และก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูด้วยนะคะ นำไปทำกับข้าว ได้เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปสกัดเย็นนะคะ สกัดเย็นน้ำบีทรูทนะคะ ตอนนี้เราเครื่องเราพร้อมแล้วนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับเครื่องแยกกากนะคะ สกัดเย็นนะคะ เราอุปกรณ์เราเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ ไปกันเลยจ้า ไปเลยค่ะ สำหรับเครื่องแยกกากนะคะ เครื่องสกัดเย็นอันนี้นะคะ รีดน้ำได้ดีมากเลยนะคะ แห้งน้ำออกทุกหยดทุกเม็ดเลยนะคะ เห็นไหมคะ รีดได้ดีมากเลย แล้วก็อันนี้คือช่องปล่อยน้ำออกจากเครื่องนะคะ แล้วก็จะมีที่แยกกาก แล้วก็มีที่น้ำที่ใส่น้ำอีกต่างหากนะคะ เพื่อนๆ เครื่องนี้สุดยอดเลยนะคะ เนี่ย ใช้งานดีพอสมควรนะคะ รีวิวเครื่องไปด้วยเนี่ย กากที่ออกมานี่แบบจะแห้งมากเลย บีทรูทนะคะ เป็นผักที่ได้รับการยอมรับว่ามีประโยชน์มากมายนะคะ ดีต่อสุขภาพ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากนะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของหัวบีทรูทก็คือมีใยอาหารสูง ซึ่งมีซึ่งดีต่อระบบย่อยอาหารนะคะ และการระบบขับถ่าย มีกากใยไฟเบอร์นะคะ ทำหน้าที่เสมือนไม้กวาดเลยนะคะ เอาไว้สำหรับกวาดลำไส้นะคะ เพื่อนๆก็ เอ่อ ใครรักษาสุขภาพนะคะ ต้องการสุขภาพดีก็หามารับประทานได้นะคะ เป็นผักสีสดใสที่ทำได้ประโยชน์แบบสดๆเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะ น้ำบีทรูทนะคะไปเลยจ้า ไปดื่มน้ำบีทรูทกัน ข้อควรระวังนะคะ การรับประทานบีทรูทมากเกินไป อาจจะทำให้มีการปัสสาวะเป็นสีแดงหรือนะคะ หรืออุจจาระก็จะเป็นสีแดงได้นะคะ นอกจากนี้บีทรูทก็ยังมีแคลเซียมออกซาเลตสูงนะคะ หากรับประทานมากเกินไปก็จะทำให้เกิดนิ่วในไตได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดื่มให้พอเป็นกลางนะคะ อย่าดื่มมากจนเกินไป จะทำให้ไม่มีมีผลไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ น้ำบีทรูทสกัดเย็นนะคะ ดื่มเพียวๆแบบไม่ใส่น้ำตาลอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วยนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ กับน้ำสกัดเย็นแครอทนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า